ทางก็ดูวัวไปก่อน ก่อนจะเดินทางเข้าถ้ำลอด ฝูงวัวของชาวบ้านปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติ เนี่ยถึงแล้วถ้ำลอด อ๋อ ตอนนี้ถึงถ้ำลอดแล้ว หน้าปากถ้ำพอดีเลย อ้าว ไปต่อ โอ้มี ต้นยาง
กว่าจะทะลุนี่ก็
หอบเลยพี่
หอบอะ
หอบ
มืดด้วย
โอ้โห ปลาพวงนี่เยอะเลยนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ปลาเพียบเลย ปลาพวง บริเวณถ้ำลอด สวยงามมาก โอ้โห โอเค โอเค ถ้ำ บริเวณในถ้ำมืดเลยตอนนี้
อ๋อ ผมว่ามีเจ้าที่บอกว่าถืออาหารปลาเข้าด้วยข้างในปลาเยอะ
โอ้โห
นี่คือถ้ำอะไรครับ
อันนี้แค่ปากถ้ำลอดใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห แค่ปากถ้ำนี่ก็สุดยอดแล้ว โอ้ มันต้องลอดข้างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ
เมื่อก่อนก็นั่งตรงนี้ พระราชนีก่อนพระราชนีมาก็
อ๋อ เนี่ย ต้องลอดเข้าไปตรงนี้นะครับ ต้องมีเรือนำเข้าไป
ปลาตัวนี้ปลาอะไรอ่ะ ตัวใหญ่ก็นะ ไม่ใช่สี ออกสีน้ำตาล
โอ้โห นี่ปลาพวงเพียบเลย
นู่นน่ะ นู่นน่ะ
ปลาทับทิมครับ
เยอะนู่น ที่ออกไม่สีน้ำตาล อ๋อ ยาวๆ ตรงนู้นน่ะ
ไม่รู้พี่ตัวนั้น โอ้โห แต่ก็สุดยอดจริงๆ นะ ปลามาก มีปลาพวงเพียบเลยนะ เขาเรียกว่าปลาพวงนะ
ไอ้ดำๆเนี่ยเหรอพี่
ใช่ใช่
แล้วก็ตะเพียนมีตะเพียน
เออ มีมันอยู่ด้วยกัน อือหือดูดิ
มียันปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟน่าจะมาปล่อย
น่าจะมีคนมาปล่อย
แสดงว่าเป็นปลาผู้ชาย เพราะ
ครับ
ปลาคาร์ฟ อื้อหือ สวยงามจริงๆเนาะ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห Amazing Thailand ครับ สุดยอดจริง ๆ